อ่ะสวัสดีครับวันนี้นะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับกันก่อนสอบนะครับวันนี้เรามีแนวข้อสอบนะครับที่ พี่ๆน้องๆหลายคนนะครับได้ผ่านประสบการณ์ในการสอบมาแล้วก็ได้เอาแนวข้อสอบอันนี้นะครับ ออกมาทำเป็นแนวไว้นะครับอันที่หนึ่งก็คือท่อกลมนะครับเหมาะสำหรับทางระบายน้ำที่มีความลึกนะครับไม่เกินเท่าไหร่นะครับ สำหรับท่อกลมนะครับมันจะเป็นท่อที่เราเรียกว่าท่อคสลนะครับ ท่อคสลหรือท่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับอ่า ซึ่งก็จะมีขนาดต่างๆนะครับตั้งแต่หนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ อ่าทีนี้ในการที่เราจะดูถึงเรื่องนี้นะครับ ท่อของเรานะครับถ้าอยู่ในชลประทานนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็น เป็นคลองนะครับเป็นคลอง ทีนี้ท่อของเราเนี่ยนะครับ ไอ้ท่อคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ยมันก็จะมีขนาดตั้งแต่หกสิบ นะครับหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบหรือเมตรห้าสิบ นะครับทีนี้ การจะวางนะครับโอเคแหละอันนี้ที่เขาเฉลยมานะครับก็ขนาดความลึกนะครับแต่สิ่งที่ สิ่งที่พวกแบบนะครับ กังวลนะครับก็คือว่า หนึ่งนะครับความลึกตรงนี้นะครับมันจะต้อง ท่อของเรานะครับไม่ว่าจะขนาดเท่าไหร่ก็ตามนะครับมันจะมีระยะนะครับระยะหนึ่งนะครับที่ รถนะครับรถที่วิ่งเนี่ย นะครับจะต้องไม่กระทบกระเทือนท่อนะครับตัวนี้นะครับอย่างต่ำเนี่ย จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับหรือหกสิบเซนติเมตร นะครับในจุดนี้ ถ้าเป็นท่อลอดถ้าเกิดมีบานนะครับมีบานนะครับมีบานก็จะเป็นลักษณะของ อ่า เป็นอาคารบังคับนะครับ ถ้าเป็นท่อบางบางแห่งนะครับที่เป็น คลองแบบนี้นะครับคลองแบบนี้แล้วก็ อ่าเป็นคลองแบบนี้นะครับแล้วก็เราใส่ท่อแบบนี้นะครับแล้วก็มีมีบานตัวนี้นะเราเปิดออกนะครับแล้วน้ำจากคลองส่งน้ำของเรานะครับก็ไปเข้าสู่ที่นาเนี่ย ตัวนี้นะครับเราเรียกว่า เอฟ ที โอ นะครับ เอฟ ที โอ ก็คือ Farm Turn Out นะครับ Farm Turn Out นะครับ Farm Turn Out อ่า อ่าแล้วก็หลายคนนะครับหลายคนก็จะสับสนนะครับในเรื่องของ อ่า เอฟ ที โอ กับ กับ Farm Ditch นะครับ Farm Ditch หลายคนก็ค่อนจะสับสนนะครับสำหรับ เอฟ ที โอ เหมือนที่บอกนะครับ มันก็จะเป็นอาคารชลประทานประเภทหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่าประเภท บังคับนะครับ บังคับก็หมายความว่า มีท่อแบบนี้นะครับ แล้วก็มีบานนะครับ พอเราเปิดบานปุ๊บน้ำก็จะออกมา ส่วน Farm Ditch นะครับ คืออะไร Farm Ditch Farm ก็คือ ไร่นา Ditch ก็คือขุดนะครับ ทีนี้คลอง คลองชลประทานนะครับ คลองชลประทานเนี่ย ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ สี่ ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ เราเรียกว่า canal นะครับ canal ก็คือคลองนะครับ คลองส่งน้ำนะครับ อย่างเช่น เอ็ม ซี ก็ main canal นะครับ อันที่สองนะครับ คลองเรานะครับ หลักการเรียกชื่อคลองนะครับ อาร์ เอ็ม ซี นะครับ พอแยกมานะครับ เราเรียกว่า lateral ก็คือสายแยก ตัวนี้เราเรียกว่าสายแยกนะครับ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นเราเรียกว่า sublateral sublateral ก็คือสายซอยนะครับ อันที่สี่นะครับ มันก็จะไปถึงตัวแปลงนานะครับ เราเรียกว่า farm ditch นะครับ หรือพูดง่ายๆนะครับ เราเรียกว่าคูไส้ไก่แล้วกันนะครับ คูไส้ไก่ อ่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว ทีนี้นะครับในการดึงเหล็กนะครับ จนขาดนะครับ เราเรียกว่าอะไรนะครับ เราเรียกว่าจุดนั้นเราเรียกว่า ultimate strength นะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ โยธาหรือชลประทานนะครับ สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยเหล็กในของกรมชลนะครับ เขาจะตัดส่ง test นะครับเขาจะตัดส่ง test เนี่ยท่อนละ หกสิบเซนติเมตรนะครับนะครับ แล้วก็จะไปดึงนะครับ ไปดึง พอดึงปุ๊บนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า tensile tensile strength นะครับ tensile strength ก็คือเหล็กรับแรงดึงนะครับ strength นะครับ strength เนี่ยหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ กิโลเนี่ยนะครับเราได้จากการดึงนะครับ พอเครื่องดึงเนี่ยมันมันจะอ่านเป็น division นะครับ แล้วก็เขาจะไปแปลงค่ามาเป็นกิโลกรัมนะครับ ส่วนหน้าตัดนะครับ เราสามารถหาหน้าตัดเหล็กได้เลยนะครับสมมติว่าเหล็กหน้าตัด สิบสองมิลลิเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง อาร์ บี นะครับ สิบสองมิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของวงกลมนะครับ พื้นที่ของหน้าตัดเหล็กก็คือ pi d square ส่วนสี่นะครับ pi ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด d ก็คืออ่าตัวนี้เป็นมิลลิเมตรนะครับ d ก็คือ หนึ่งจุดสอง เซนนะครับ เอาตัวนี้เอา สิบ หารก็เป็นเซน ยกกำลังสองหารด้วยสี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น tensile นะครับ หรือ stress ก็คือแรงต่อพื้นที่ เพราะฉะนั้น ตัวที่สูงที่สุดนะครับก็จะอยู่ที่เหล็กเส้นออยู่เหล็กเส้นกลมนะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เค เอส ซี นะครับหรือ สามร้อยแปดสิบห้า เมกะปาสคาล นะครับ คือจริงๆเราจำง่ายๆนะครับถ้ากิโลกรัมมาเป็นเมกะปาสคาลเอาสิบหารนะครับมันก็จะใกล้เคียงกันสมมติว่าเราสิบหารตรงนี้ก็จะเป็น สามร้อยเก้าสิบ เมกะปาสคาล นะครับเหล็กข้ออ้อยนะครับ สี่พันเก้าร้อย เอส ดี สามสิบ เอส ดี สี่สิบ ห้าพันเจ็ดร้อย เอส ดี ห้าสิบ หกพันสามร้อย นะครับแต่สิ่งที่ควรจะจำด้วยนะครับก็คือจุดคลากจุดคลากคืออะไรนะครับเวลาเราดึงเหล็กนะครับเหล็กก็จะมีการยืดนะครับ ตอนที่เราดึงเหล็กนะครับเขาก็จะ mark นะครับพอเราดึงไปเนี่ยนะครับพอเราดึงไปปุ๊บเนี่ยเหล็กมันจะยืดมันจะมีระยะยืด delta แอล หนึ่ง delta แอล สอง นะครับถ้าเราดึงอยู่ในช่วงช่วงนี้นะครับเราเรียกว่าช่วง elastic เหมือนหนังยางเราคิดถึงหนังยางนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงนี้เหล็กเหล็กมันก็จะยืดกลับมาที่เดิมแต่พอเลยจุดยิวตรงนี้นะครับหมายถึงว่าเหล็กมันจะไม่คืนสภาพนะครับเวลาเราออกแบบนะครับ คอนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมันจะมี เอฟ เอส นะครับ เอฟ เอส เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอฟ วาย อ่าตัวนี้นะครับ เอฟ เอส เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอฟ วาย ก็คือในการออกแบบนะครับเราจะออกแบบที่ครึ่งหนึ่งนะครับของ yield strength นะครับซึ่งในการออกแบบเนี่ยของกรมชลเราจะใช้ ดับเบิลยู เอส ดี นะครับก็คือ working stress design นะครับวิธีหน่วยแรงใช้งานนะครับ ซึ่งหน่วยแรงใช้งานเนี่ยมันจะโครงสร้างมันจะใหญ่กว่าวิธีกำลัง อ่ะทีนี้ตัวนี้เราต้องจำนะครับ เอส อาร์ ยี่สิบสี่ จุดคลากเท่าไหร่ สองพันสี่ร้อย นะครับชั้นคุณภาพ เหล็กเส้นกลมนะครับเหล็กเส้นกลม round bar ก็คือ อาร์ บี นั่นเองนะครับส่วนเหล็กข้ออ้อยก็คือ ดี บี นะครับ ดี พี คือ deform bar นะคะทีนี้ ตัวนี้นะครับที่เราจะต้องหาคือที่เราจะต้องรู้ด้วยก็คือความยืดในช่วงของความยาว นะครับก็หมายความว่าเราดึงเหล็กเนี่ย นะครับมาสามารถยืดได้ห้าเท่าของ diameter นะครับห้าเท่าของ diameter จะต้องมากกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เราหามาได้ไงครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือตรงนี้เราวัดเป็น แอล ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่มันยืดนะครับเราเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ strain หรือ elongation นะครับ delta แอล หนึ่ง บวก delta แอล สอง แอล หนึ่ง บวก แอล สอง หารด้วย delta L คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็จะเป็นการยืดเราก็เช็คดูว่าไอตัวที่ยืดนะครับมัน มันเกินจากนี้ไหม ทีนี้เรามาพูดถึงการเก็บไอตัวโครงสร้างเหล็กแล้วครับ ทีนี้คอนกรีตนะครับของกรมชลเนี่ยนะครับคอนกรีต คอนกรีตของกรมชลเนี่ยมันจะออกแบบเป็น เอฟ ซี Prime นะครับ ถ้าเราเห็น เอฟ ซี Prime ในข้อสอบนะครับ คำว่า เอฟ ซี Prime ในข้อสอบก็คือกำลังของคอนกรีตนะครับที่กดด้วยแท่ง ถ้าของกรมชลนะครับจะกดด้วยแท่งทรงกระบอก ที่อายุ ยี่สิบแปด วัน นะครับ คลองดาด นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เค เอส ซี อาคารนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เค เอส ซี คลองดาดอาคารแล้วก็พวกฐานรากใหญ่ๆนะครับ สองร้อยสิบ เค เอส ซี เค เอส ซี กิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ ก็หมายความว่า เราเอาลูกปูนไปกดนะครับ ไอ้ที่มันอ่านในแดนเกตนะครับ มันจะได้เป็นกิโลกรัม ส่วนตารางเซนนะครับ เราก็จะ หาจากนี้นะครับ ถ้าแท่งทรงกระบอกเนี่ยมันจะขนาด สิบห้า สูง สามสิบ ดังนั้นเพราะฉะนั้น area นะครับก็คือ pi d square ส่วน สี่ pi คือ ยี่สิบสอง หารด้วย เจ็ด นะครับ คูณด้วย d square นะครับก็คือ สิบห้า ยกกำลังสอง หารด้วย สี่ นะครับถ้าน้องฟังอยู่นะครับ ลองคำนวณดูนะครับว่า pi d area ของทรงกระบอกนะครับเท่าไหร่ ถ้าเป็นคิ้วนะถ้าเป็นคิ้ว คิ้วก็จะขนาด สิบห้าคูณสิบห้า สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น area ของคิ้วก็คือ สิบห้าคูณสิบห้า นะครับ เดี๋ยวน้องลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ดูนะครับว่าเท่าไหร่ ของกรมชลนะครับ เราจะ เอฟ ซี Prime ของกรมชลเนี่ยก็คือกดอายุลูกปูนที่อายุ ยี่สิบแปด วันนะครับ จะต้องมากกว่า ถ้าเป็นคลองดาด หนึ่งร้อยสี่สิบ อาคาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ฐานราก สองร้อยสิบ ถ้าเป็นคิ้วนะครับ ถ้าเป็นคิ้วเนี่ยกำลังของคิ้วมันจะมากกว่ากำลังของ ทรงกระบอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปกดกันคิ้วเนี่ยนะครับ เราจะต้องคูณด้วย ศูนย์จุดแปดสามสาม นะครับ มันถึงมาเป็นกำลังของทรงกระบอก ในแบบของกรมชลเนี่ยส่วนใหญ่นะครับกำลังมันจะเป็นของทรงกระบอกนะครับ อันนี้ทบทวนของคอนกรีตให้นะครับผม ข้อต่อไป ข้อใดไม่เกี่ยวกับการผสมน้ำในคอนกรีตเยอะนะครับ อันนี้ ช้อยไม่ค่อยไอโจทย์ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็คือน้ำที่ผสมในคอนกรีตเนี่ยก็คือ เราไม่ควรจะผสมเยอะเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำในคอนกรีตเอางี้ดีกว่านะครับกำลังของคอนกรีตก็จะลดลงนะครับ มันจะมีกราฟอยู่ตัวนะครับ ก็คือ W ต่อ C เนี่ยนะครับ มันจะแปร มันจะแปรผกผันกับ strength นะครับ strength Strength ของคอนกรีตนะครับ ถ้า W ต่อ C อ่า มันจะแปรผกผันกันนะครับ ถ้า W ต่อ C มากนะครับ W ต่อ C มากเนี่ย strength จะต่ำนะ W ต่อ C เราเรียกว่า water cement ratio นะครับ การวางรูปตัดโครงการนะครับ ใช้มาตราส่วนเท่าไหร่ เอ้ย การวางรูปตัดลำน้ำนะครับ ใช้มาตราส่วนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมทบทวนตรงนี้แล้วกันนะครับ ว่าถ้าผังบริเวณนะครับ ผังบริเวณเนี่ยหนึ่งต่อห้าร้อยหรือหนึ่งต่อพันนะครับ อ่า ส่วนในระบบส่งน้ำเนี่ยนะครับ อันนี้ใช้สำหรับตัวนี้ใช้สำหรับวางโครงการ ถ้าเป็นถ้าเป็นคลองระบายนะครับ เราจะสำรวจที่หนึ่งต่อสี่พันนะครับจำจำสามตัวนี้ไว้นะครับคอนกรีตนะครับ สามารถแข็งตัวได้เร็วกี่ชั่วโมงนะครับ ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะครับ อันนี้มาจากสมาคมคอนกรีตนะครับเหล็กเสริมมัดรวมกันได้นะครับ มากที่สุดกี่เส้นนะครับ สี่เส้นต่อหนึ่งมัด ไอ้พวกนี้นะครับ เราก็จำไปสอบกรมอื่นได้นะครับ มาตรฐานอ๋อตัวนี้เป็นมาตรฐานของข้อที่แล้วนะครับทีนี้ อี ซี คืออะไรนะครับ อี ซี อี ซี นะครับก็คือโมดูลัสของคอนกรีตนะครับ ซึ่งโมดูลัสของคอนกรีตเนี่ยมันก็จะเอาไปใช้ในการคำนวณนะครับ ในเรื่องของคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆหา อี ซี นะครับ พิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ โมดูลัสของคอนกรีตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การบ้านอีกข้อหนึ่งนะครับ โมดูลัสของเหล็ก เผื่อข้อสอบเขาถาม อันนี้เราทวนนะครับ แนวทวนนะครับ เพราะว่าในคอร์สเนี่ยจริงๆก็น่าจะน่าจะเยอะแล้ว ดี บี สิบหก นะครับ พื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่นะครับ พื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัด พาย r ยกกำลังสอง อันนี้รัศมีนะครับ อันนี้เฉลยผิดนะครับ เฉลยผิด ดี บี สิบหก อันนี้เฉลยผิดนะครับ ดี บี สิบหก ตรงนี้ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร เดี๋ยวให้น้องแก้นะครับ เป็น หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร รัศมีนะครับไอไอเดี๋ยวให้ทุกคนใช้สูตรนี้ดีกว่านะครับ pi d square ส่วนสี่ นะครับ pi d square ส่วนสี่อันนี้ถือว่าเป็นการ test แล้วกันนะครับ อาอาจจะ pi d square ส่วนสี่ pi คือยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ d นะครับ db สิบหก หนึ่งจุดหกยกกำลังสองหารด้วยสี่ นะครับ หนึ่งจุดหก หาร หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองหารด้วยสี่ อ่าลองลองคำนวณมานะครับว่ากี่ตารางเซนนะครับ อ่า ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการลวงแล้วกันนะครับเป็นการลวงแล้วกันนะ บางทีเราเราทำข้อสอบนะครับเราก็ หนึ่งนะครับ เราเรียกว่าบางทีอ่ะ เราต้องมีความที่แบบว่าเอ๊ะบ้างนะมันต้องมีต่อมเอ๊ะบ้างเอ๊ะผิดหรือเปล่าอาจารย์เฉลยผิดหรือเปล่านะครับ ในทางทฤษฎีนะครับปากคลองนะครับที่เป็นบานตรงนี่มีสูตรว่าอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นบานพ้นน้ำนะครับ Q เท่ากับ C L H ยกกำลัง square root สอง G Y หนึ่ง นะครับ จริงๆ Q เท่ากับ A คูณ V นะครับส่วนส่วนใหญ่ก็จะมาจากรูปนี้นะครับ V ถ้าเราสังเกตดูนะครับ V เท่ากับ square root สอง G H นะครับ ตัวนี้นะครับ V ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น orifice นะครับหมายถึงว่าน้ำเนี่ยนะครับออกออกจาก น้ำเนี่ยมันออกจากท่อนะครับเป็นสูตร orifice วาย หนึ่ง นะครับก็คือความลึก วาย หนึ่ง ก็คือความลึกของน้ำหน้าประตู ปูนซีเมนต์ type สามนะครับบ่ม น้อยสุดกี่วันนะครับ type สามเนี่ย บ่มน้อยสุดนะครับสามวันนะครับปูนปกติทั่วไปเนี่ยบ่มอยู่ที่เจ็ดวันนะครับ เปิดหน้าดินอ่อนนะครับเปิดอย่างน้อยเท่าไหร่นะครับในแบบนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่สามสิบเซนติเมตรนะครับเราเรียกว่าถ้าในการกรมชลเนี่ยเราเรียกว่า สมมติว่าเราจะสร้างถนนนะครับเราต้องมีการเปิดหน้าดินก่อนอย่างน้อย สามสิบเซนติเมตรนะครับถึงจะค่อยขึ้น ชั้นของถนนนะครับ ทบทวนชั้นของถนนนิดนึงแล้วกันนะครับชั้นของถนนเนี่ยชั้นแรกก็อยู่ที่เก้าสิบอ่าเป็นชั้นดินถม ถมบดอัดแน่น นะครับถมบดอัดแน่นก็อยู่อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ standard นะครับ standard ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุคัดเลือก เอางานถนนนะครับ โครงสร้างถนนวัสดุคัดเลือก วัสดุคัดเลือก อ รองพื้นทาง ลูกรัง พื้นทาง หินคลุกนะครับ ก่อนที่เราจะลาดยางเนี่ย เรามีการลาด prime coat นะครับ ชั้น prime coat อ่าแล้วก็จะเป็นชั้น asphaltic concrete นะครับ หรือชั้นลาดยาง asphalt นะครับ asphalt Factor Safety นะครับ ของงาน กำแพงนะครับ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ความหนาของกำแพงนะครับ ควรจะเป็นกี่เท่าของความสูงนะครับ ความหนาของแพงนะครับ ตัวยอดก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซน นะครับ ความหนาของฐานก็หนึ่งในสิบของความสูง นะครับ ถ้า ความ หนึ่งในสิบของความสูงกำแพง โครงการชลประทานขนาดเล็กนะครับ งบไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ก็ชปเล็กจริงๆไอ้พวกนี้ มันเดี๋ยวนี้มันมันมันสูงๆทั้งนั้นนะครับ เราจำเป็นประเภทโครงการดีกว่านะครับ โครงการขนาดใหญ่ นะครับ โครงการขนาดใหญ่ ตรงนี้นะครับ เก็บน้ำได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่อ่าง สิบห้า กิโล พื้นที่ชลประทาน แปดหมื่น ไร่ นะครับ ขนาดกลางเก็บน้ำ น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้าน พื้นที่ชลประทาน แปดหมื่น ขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กก็ขนาดเล็กเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเริ่มถ่ายโอนให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ นะครับ ฝายที่ถ่ายโอนนะครับ ก็คือมีความสูงตั้งแต่ สอง ต่ำกว่า สองจุดห้า ลงมานะครับ เราก็จะถ่ายโอนให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น พื้นที่ผิววงกลมนะครับ เดี๋ยวให้น้องไปดูสูตรนี้แล้วกันนะครับ อ่าถ้าเป็นพื้นที่ พื้นที่วงกลม พาย d square ส่วนสี่ นะครับ พื้นที่วงกลมคือ พาย d square ส่วนสี่ หรือ พาย r ยกกำลังสองนะครับ แต่วิศวกรเรานิยมใช้สูตรนี้นะครับ เพราะว่างานส่วนใหญ่มันจะเป็น diameter นะครับ เราไม่ต้องมาเสียเวลาหาร บี เอ็ม นะครับ ต้องห่างกันไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ความห่างของ บี เอ็ม นะครับ ก็ไม่เกิน สาม กิโลเมตรนะครับ จุดหนึ่งจุดนะครับ จุดหนึ่งจุดในในการส่องกล้องนะครับ ก็ห่างไม่เกิน สาม กิโล ทั้งชั้นหนึ่ง อันนี้งานชั้นงานกรมชลนะครับ จะเป็นงานชั้นสาม ประสิทธิภาพในการลำเลียงปั๊มนะครับ สูงสุดอยู่ที่กี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ อยู่ที่ หกสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง แต่ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ slope นะครับ มกของเหล็กกลวง ก็ หนึ่งศูนย์เจ็ด สองห้าสามสาม นะครับ ระเบียบพัสดุนะครับ ผู้คุมงานจะต้องส่งมอบงานก่อสร้างภายในกี่วันทำการนะครับ ก็ภายใน สาม วันทำการ สัมประสิทธิ์ของ live load นะครับ ก็ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ อันนี้ ตามมยผนะครับ วิธีกำลัง dead load หนึ่งจุดสี่ water cement ratio ดับเบิลยู ต่อ C นะครับ เหมือนที่บอกนะครับ ถ้าเราเติมน้ำไปนะครับ W ก็จะมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ อัตราส่วนระหว่าง W ต่อ C เนี่ยมากขึ้น นะครับ พอ W ต่อ C มากขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ strength ก็จะตักก็จะตกลงมานะครับ กำลังทรงกระบอกที่ ยี่สิบแปด วันตัวนี้เราเรียกว่า เอฟ ซี Prime อันนี้พรบชลประทานหลวงนะครับ มีพศอะไรบ้างนะครับ ก็จำจำไปหน่อยแล้วกันนะครับ ยี่สิบหก โมดูลัส ไม้เนื้อแข็งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ คนใช้น้ำมาเท่าไหร่นะครับ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อคนต่อวันนะครับ Covering ใดน้อยที่สุดนะครับ คานผนังคานย่อยนะครับ ที่ไม่ถูกแดดนะครับ Covering น้อยได้ถึง สอง เซน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฐานรากนะครับ ที่สัมผัสกับดินเนี่ย อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ จะเป็นพวกฐานรากที่สัมผัสกับดิน ต้องมีความจุนะครับ เอา เอา เอาเป็นเขื่อนแล้วกันนะครับ ขนาดกลางนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองถึงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ล้านนะครับ ถ้าขนาดใหญ่ก็ปริมาณเก็บกักก็มากกว่าร้อยล้าน ไอ้ ไอ้นี้เป็นพื้นที่ชลประทานนะครับ การเตรียมพื้นที่ในงานประมาณราคานะครับ ก็เป็นตารางเมตร ถ้าเป็นคอนกรีตนะครับ คอนกรีตก็จะเป็นลูกบาศก์เมตร ถ้าเป็น ไม้แบบนะครับ ไม้แบบจะเป็นตารางเมตร นะครับ ถ้าเป็นงานเหล็ก นะครับ จะเป็นงานกิโลกรัมนะครับ เหล็กเนี่ยเขาจะคำนวณกิโลกรัมนะครับ เพราะว่าราคากลางเนี่ยมันเป็นกิโลกรัม คอนกรีตเหล็ก โอเคนะครับ ชุดที่หนึ่ง สามสิบข้อก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในชุดที่สองนะครับ สำหรับกรมชลเดี๋ยวเราจะมี อัปเดตให้สองชุดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน TikTok และใน ไลน์ โอ เอ